สวัสดีครับ และนี่ก็คือ Step Up Physics นะครับ เราก็มีโจทย์มานำเสนอให้พวกเราทุกคนได้สนุกกันวันนี้นะครับ โจทย์มีอยู่ว่าประจุ สาม ตัววางอยู่บนแนววงกลมที่มีรัศมี R ที่มุมต่างๆดังรูปนะครับ โจทย์อยากรู้ว่าสนามไฟฟ้าที่จุดกำเนิดมีค่าเท่าไหร่ อยากรู้ว่าทำอย่างไรแล้วอยากจะทำตามไปด้วยกันสามารถดาวน์โหลด Worksheet ได้ที่ description ด้านล่างนะครับ แล้วไปติดตามกันเลยครับ เอาละครับสำหรับข้อนี้เป็นเรื่องของสนามไฟฟ้านะครับ แล้วก็จะเห็นได้ว่าประจุกระจายตัวอยู่ใน สอง มิติ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คงมีสนามไฟฟ้าที่พุ่งไปพุ่งมาแล้วเดี๋ยวเราจะต้องมาบวกไอ้เจ้าสนามไฟฟ้าทั้งหลายเนี่ยในรูปแบบของการบวกเวกเตอร์แน่ๆ เรามาเริ่มกันที่ประจุบวก Q ทางด้านซ้าย รอบๆประจุมีสนามไฟฟ้าอยู่รอบๆในทิศพุ่งออกจากต้นกำเนิดสนาม ประจุบวก Q ทางด้านขวาก็มีสนามไฟฟ้าในทิศพุ่งออก ดูเลอะเทอะเชียว <laughs> ประจุลบ สอง คิว ด้านล่างมีสนามไฟฟ้าในทิศพุ่งเข้า <laughs> โอเค เพื่อให้เห็นชัดเจน อาจารย์ตั้งใจจะเขียนให้มันดูเละๆอย่างนี้เพื่อให้เราเห็นว่ารอบๆประจุจะมีสนามอยู่รอบๆมันเสมอ แน่นอนสำหรับเราตอนนี้เราสนใจเฉพาะตำแหน่งที่เป็นจุดกำเนิดเท่านั้น ลองมาไล่ดู ประจุบวก Q ทางด้านซ้ายบน ย่อมจะต้องสร้างสนามไฟฟ้าที่จุดกำเนิดในทิศพุ่งออกจากมัน อาจารย์เขียนได้อย่างนี้ปั๊บโอเคไหม ประจุบวก Q ทางด้านขวาบน ก็ต้องสนามไฟฟ้าในทิศพุ่งออกจากมัน ดูที่จุดกำเนิด ประจุลบ สอง คิว ย่อมต้องมีสนามไฟฟ้าในทิศพุ่งเข้าหา เพราะมันเป็นประจุลบ นี่ และนี่ก็คือ สาม เวกเตอร์ที่เราต้องการเอามันมาบวกกันนั่นเอง แล้วทำได้ยังไง ไม่ยากเลยครับ ใช้กฎของคูลอม สนามไฟฟ้าจากจุดประจุสามารถคำนวณได้โดยใช้ E เท่ากับ K Q ประจุที่เป็นต้นกำเนิดของสนาม หารด้วยระยะห่างจากประจุถึงตำแหน่งที่เราต้องการจะคำนวณหาสนามไฟฟ้า เราอยากจะเขียนอันนี้เป็นสมการเวกเตอร์ อาจารย์ใส่หัวไว้ข้างบน และไอ้เจ้าเส้นที่อาจารย์ลากให้มันปลิ้นออกมาจากไอ้เจ้าประจุเนี่ยแหละ มันอยู่ในแนวรัศมี เพราะฉะนั้นอาจารย์สามารถเขียนว่าเป็น R hat เพื่อให้รู้ว่าทิศทางของสนามไฟฟ้านั้นมีทิศอยู่ในแนวรัศมีนั่นเอง คราวนี้เรามาไล่ดูกันครับ อาจารย์ตั้งชื่อสักนิดละกัน อาจารย์ขอเรียกไอ้เจ้าสนามไฟฟ้าจากบวก Q ทางด้านซ้ายว่า อี หนึ่ง ละกัน สนามไฟฟ้าจากบวก Q ทางด้านขวาว่า อี สอง สนามไฟฟ้า จากไอ้เจ้าประจุลบ สอง คิว ว่า อี สาม แล้วกัน เรามาเริ่มไล่ดูกันเลยว่า เอ๊ะ แล้วเราจะคำนวณสนามไฟฟ้าสุทธิได้ยังไง ด้วยความที่ตอนนี้ อี สาม มันอยู่ในแนวดิ่งดีแล้ว ก็เหลือเฉพาะ อี หนึ่ง กับ อี สอง ที่ดูยังเอียงเอียงทำมุมนิดหน่อย เราก็แตกเวกเตอร์ให้อยู่ในแนวนอนและแนวดิ่ง เพื่อที่เราจะสามารถคำนวณได้ทีละแนวง่ายๆ เอา อี หนึ่ง ก่อน อี หนึ่ง เอง อาจารย์ก็แตกออกมาให้เป็นเวกเตอร์ในแนวนอนกับเวกเตอร์ในแนวดิ่ง เพราะฉะนั้นอาจารย์จะได้เวกเตอร์ในแนวนอนปั๊บตรงนี้ เวกเตอร์ในแนวดิ่งตรงนี้ปั๊บตรงนี้ สำหรับเวกเตอร์ในแนวนอนเราเห็นแล้วว่ามุมที่โจทย์ให้มานั้น สามสิบ องศา ดังนั้นมุมนี้ก็ต้อง สามสิบ องศาด้วย องค์ประกอบของเวกเตอร์ อี หนึ่ง ในแนวนอนก็เลยเป็น อี หนึ่ง โคไซน์สามสิบ องค์ประกอบของเวกเตอร์ อี หนึ่ง ในแนวดิ่งก็เป็น อี หนึ่ง ไซน์สามสิบ เอาละเราก็จะไปทำอย่างนี้กับเวกเตอร์ อี สอง ด้วยเหมือนกัน อาจารย์ก็แตกไปเป็น อี สอง ในแนวนอนกับ อี สอง ในแนวดิ่ง อาจารย์ก็จะได้ อี สอง ในแนวนอนหนึ่งตัว อี สอง ในแนวดิ่งอีกหนึ่งตัว มุมก็เหมือนกันอีกต่างหาก สมมาตรกันดีเชียว สามสิบ องศา อี สอง ในแนวนอนก็เป็น อี สอง โคไซน์สามสิบ องศา อี สอง ในแนวดิ่งก็เป็น อี สอง ไซน์สามสิบ องศา เอาล่ะ ด้วยความที่ตอนนี้ประจุบวก Q ทั้งสองตัวเนี่ยเป็นประจุขนาดเท่ากัน แล้วก็อยู่ห่างจากจุดกำเนิดเป็นระยะ R เท่ากันด้วย ก็ไม่ใช่เรื่องแปลก เวกเตอร์ อี สอง กับเวกเตอร์ อี หนึ่ง มันควรจะยาวเท่ากัน เพราะฉะนั้นองค์ประกอบของเวกเตอร์ทั้งสองตัวนี้ในแนวราบมันก็ควรจะยาวเท่ากันด้วย สองตัวนี้เลยหักล้างกันไปพอดีเป๊ะ เราก็เลยเหลือเฉพาะเวกเตอร์ที่เรียงตัวอยู่ในแนวดิ่งที่เราจะต้องเอามาบวกกัน อาจารย์สามารถเขียนเลยได้ตอนนี้ว่า ซิกมา e ที่จุดกำเนิดเท่ากับ อี หนึ่ง ไซน์สามสิบ ไซน์สามสิบ อาจจะแทนตัวเลขไปเลยเนาะ หนึ่งส่วนสอง ใส่ไป อี สอง ไซน์สามสิบ เหมือนกัน อี สอง ไซน์สามสิบ หนึ่งส่วนสอง แล้วก็บวกกับ อี สาม ซึ่งก็พุ่งลงมาตรงๆ สามตัวนี้ได้เท่าไหร่ เอามารวมกัน เราสามารถบอกได้นี้ว่าเวกเตอร์ของสนามไฟฟ้าตรงนี้มีขนาดเท่านี้แหละในวงเล็บเนี่ย แต่ด้วยความที่มันชี้ลงข้างล่าง อาจารย์สามารถใส่ได้เป็นลบ j hat อันนี้เขียนแบบครบถ้วนสมบูรณ์ว่าเป็นสนามไฟฟ้าในรูปของเวกเตอร์เลย งานที่เหลือของเราก็เหลือแค่ว่าไอ้เจ้าขนาดของเวกเตอร์ อี หนึ่ง อี สอง อี สาม มีค่าเท่าไหร่เท่านั้นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันทีละตัว อี หนึ่ง ขนาดของมันมีค่าเท่าไหร่ K ประจุที่เป็นต้นกำเนิดของสนาม Q หารด้วยระยะห่างกำลังสอง R square สบาย <laughs> เนาะเหมือนกัน อี สอง ขนาดของมันเท่าไหร่ ก็เท่ากับ K ประจุที่เป็นต้นกำเนิดของมัน Q หารด้วยระยะห่างกำลังสอง ซึ่งมันต้องเท่ากันอยู่แล้วเรารู้ สุดท้าย ขนาดของ อี สาม เป็นเท่าไหร่ K ประจุที่เป็นต้นกำเนิดของมัน สอง คิว ไม่ต้องเอาเครื่องหมายมาแล้ว เพราะเราพิจารณาทิศทางไปแล้วเรียบร้อย หารด้วยระยะห่างกำลังสองก็ R อีกนั่นแหละ เอาทั้งหมดมาใส่รวมกันข้างบน เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็แทนค่าลงไป อาจารย์ก็จะได้ว่าในวงเล็บ อี หนึ่ง ของเรา K Q ส่วน R กำลังสอง อี สอง ของเรา K Q ส่วน R กำลังสองเหมือนกัน อย่าลืม factor หนึ่งส่วนสองที่เรามีใส่เข้าไป ปั๊บปั๊บอาจารย์แค่แทนค่าไปเฉยๆ บวก อี สาม อีก สอง เค คิว ส่วน R กำลังสอง ทั้งหมดชี้ในทิศลบ y เราก็แค่บวกลบเลขให้ดูสวยๆนิดนึง เพราะทุกเทอมตอนนี้มันมี เค คิว ส่วน R กำลังสองหมดเลยเนาะ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะเหลือแค่ หนึ่งส่วนสอง บวก หนึ่งส่วนสอง บวก สอง ทั้งหมดรวมกันแล้วก็เป็น สาม เค คิว ส่วน R กำลังสอง ชี้ในทิศลบ y ก็คือใส่เป็น unit vector ลบ j เข้าไป และนี่ก็คือสนามไฟฟ้าที่จุดกำเนิดสำหรับโจทย์ข้อนี้นั่นเองครับ เรายังมีโจทย์ฟิสิกส์อื่นๆ ให้พวกเราติดตามกันอีกเยอะแยะใน Step Up Physics นะครับ สำหรับตอนนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ลากันไปก่อน พบกันใหม่ตอนหน้าครับ สวัสดีครับ